ีเดาเลยมันเออได้แล้ะาะเลาะกันสีมังค่างนานนี้ลำรวยเราเพร้ะเคลืนต้องตีงนักเลดนักดี <c oughs> หน้ากับผู้แล้วนะ <c oughs> บบต่างกับชมีปเลยมากบอกงโอ้ยตายนปูปกิบวู้ส